สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่5ธันวา2566เนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตเรื่องการกางไทม์ไลน์ใช้เงินดิจิทัล10,000 บาท เริ่มใช้เงินวันแรกช่วงใดเนาะค่ะ และเปิดไทม์ไลน์รัฐบาลวางแผนแจกเงินดิจิทัล10,000 บาท เป็นของขวัญให้แก่คนไทย ประชาชนรับเงินเมื่อไหร่ต้องใช้ให้หมดภายในจักเดือนเนาะค่ะ มาเช็กรายละเอียดเงินดิจิทัล10,000 บาทบ่แม่นแค่ความฝันแต่กำลังสิเป็นความจริงเนาะค่ะ เป็นคำยืนยันจากนายกเศรษฐาทวีสิน และรมว.คลังแถลงต่อสื่อมวลชน เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกาหลังได้ข้อสรุปแหล่งที่มาของเงิน5แสนล้านบาท เพื่อการขับเคลื่อนโครงการ และหลายคนยังสงสัยว่าระยะเวลาเริ่มต้นและการสิ้นสุดของโครงการจะเป็นจั่งใด เราจะได้เริ่มรับเงินดิจิทัล10,000 บาท ช่วงเดือนพฤษภา 2567 ผ่านระบบซูเปอร์แอปมีระบบบล็อกเชนเพื่อความโปร่งใส ตามที่นายกรัฐมนตรีได้ระบุไว้ รัฐบาลได้ทำข้อสรุปไทม์ไลน์โครงการไว้ดังนี้ค่ะ ในเดือนมีนาคม 2567 เปิดให้ลงทะเบียนและยืนยันใช้สิทธิ์ โดยยึดตามพื้นที่เขตอำเภอที่ระบุไว้ในทะเบียนบ้านเนาะค่ะ และพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2567 เงินดิจิทัล10,000 บาทถึงมือประชาชน เริ่มใช้ครั้งแรกและก็ใช้จ่ายภายในโตอำเภอเมืองตามทะเบียนบ้านเท่านั้นเนาะค่ะ ต่อมาตุลาคมถึงพฤศจิกา 2567 ครบกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดการใช้เงินของประชาชน เมษายน 2570 ระยะเวลาสิ้นสุดการใช้เงินของร้านค้านะคะ อันนี้เป็นของร้านค้านะพี่น้อง จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ ข้อมูลดังกล่าวก็มีที่มาที่การแถลงของนายกรัฐมนตรี และต้องติดตามกันต่อไปว่าหลังอนุมัติโครงการแล้วสิมีไทม์ไลน์คืบหน้าต่ออีกบ่ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้อยๆแหน่เด้อค่ะ แล้วจะรีบนำข่าวสารข้อมูลมาอัปเดตเรื่อยๆเลยจ้า